ครับสวัสดีครับผมพันศักดิ์ ว.ว.รรณทวีครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ก็3-4 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติเพชรครับ
ก็อยู่ที่เดิมเลย
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมตอนนี้
ก็มีชาติพยัคฆ์พุทธิไกรครับ
กับเพื่อนพี่ๆในค่ายอยู่เนาะตอนนี้เราอายุ
ครับผม 25ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
63
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็บู๊ก็ได้ครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเพชรน้ำหนึ่ง
ครับผม
วันนี้ต่างศึกต่างสายด้วย
ครับ
ยังไม่เคยเจอกันแน่นอน
ยังไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ศึกษาแล้ว
เขามวยสไตล์
ก็ต้นๆก็มีแข้งครับแต่หลังๆก็ เข่าในเหนียวๆครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเพชรน้ำหนึ่ง
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามเกมครับแก้ทีละยกครับผม
ล่าสุดเราก็ต่อยไว้ที่
ครับผมช่องเจ็ดครับ
วันนั้น วันนั้นต่อยกับ
กิติศักดิ์สิงห์มาวินครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
128
ก็เวทนี้เนาะ
ครับ
วันนี้เวทเดิมเมื่อเช้าซ้อมหนักยัง
ครับ สอบแล้ว
เป็นไงบ้าง
ก็128พอดีครับ
ออกมาพอดีเลยมาสบายเลย
ครับผม
ร่างกายไฟนี่กี่เปอร์เซ็นต์
100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมมาชนะค่ายเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
4-5 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาของเราหลัก
หลักร้อย
ร้อยบวกแล้วคนจังหวัด
ครับ ชัยภูมิครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับก็ฝากแฟนมวย ทั่วประเทศและจังหวัดชัยภูมิครับก็เป็นกำลังใจให้พันศักดิ์ด้วยครับผม
วันนี้พร้อมเอาชนะกับค่ายนะ
ครับ
วันนี้คู่เอกเจ็ดสีเหมือนเดิม
ครับ
อ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ โอเค